สวัสดีครับ กับผม นสทเสียราชวิจิตรครับ เป็น นสทชั้นปีที่สี่ สังกัดสถานศึกษาวิทยาลัยการอาชีพนครศรีธรรมราชครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นสทหญิง พันธิรา ทองประสิทธิ์ ชั้นปีที่สี่ สถานศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาวีระศิลปิน
พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับโครงการอ่างเก็บน้ำทำนบหนึ่งไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามที่นายประสิทธิ์ แก้ววิจิตร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ตำบลทุ่งโพ อำเภอจุฬาภรณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีหนังสือขอให้ความกราบบังคมทูล พระกรุณาของพระราชทาน โครงการปรับปรุงขุดลอกอ่างเก็บน้ำทำนบหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือราษฎรจำนวน เก้า หมู่บ้านในอำเภอจุฬาภรณ์และอำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งประสบความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในฤดูแล้ง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการอ่างเก็บน้ำทำนบหนึ่ง เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วจะสามารถส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรจำนวน เก้า หมู่บ้าน ในตำบลทุ่งโพ อำเภอจุฬาภรณ์ และเทศบาลตำบลร่อนพิบูลย์ อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี ซึ่งส่งผลให้ราษฎรมีรายได้คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
การดำเนินงาน กรมชลประทานแบ่งระยะการดำเนินงานเป็น สาม ระยะ ดังนี้ ระยะที่ หนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมชลประทานได้รับการสนับสนุนประมาณจาก กปร เพื่อดำเนินการในพื้นที่หัวงานการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำประกอบด้วย การก่อสร้างทำนบดินพร้อมส่วนประกอบ ขนาดสันทำนบกว้าง เจ็ด เมตร ยาว สองร้อยแปดสิบหก เมตร สูง สิบจุดหกห้า เมตร พร้อมงานก่อสร้างอาคารระบายน้ำล้นคอนกรีตเสริมเหล็ก งานก่อสร้างอาคารระบายน้ำลงลำน้ำเดิม และงานขุดลอกอ่างเก็บน้ำ ระยะที่สองและระยะที่สาม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมชลประทานจะใช้งบประมาณปกติ เพื่อดำเนินการติดตั้งระบบท่อส่งน้ำ ความยาวรวม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เมตร สำหรับส่งน้ำจากโครงการให้กับราษฎรในพื้นที่